มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จนได้นาฟเจอทัวร์ลงหลังสัมภาษณ์เรื่องอาร์ต แห่โฟกัส สายตามะตูม ชอบก็บอกว่าชอบไปตรงๆสำหรับนาฟหลานสาวของแพทณปภา หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าชอบอาร์ตพศุตม์มาตั้งแต่เด็ก ที่ตนและอาร์ตนั้นเจอกัน โดยบอกว่าตอนอายุ 10 ขวบนั้นคิดว่าพี่อาร์ตหล่อมาก อนาคตต้องมีแฟนเป็นพี่อาร์ต เอาจริงๆ พี่เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าหนูไม่เอาเขา เพราะหนูเพิ่ง 24 แต่ว่าเขา 42 เอาจริงๆ หนูไม่ติด ถ้าเขามีคนคุยหรือว่ามีแฟน หนูไม่ติด หนูรอได้ แต่ว่างานนี้นะคะ ชาวเน็ตแห่โจมตีไปยังสาวนาฟค่ะ ต่างแสดงความคิดเห็นทั้งบอกว่านางเขินทำไมก่อน สองน้าหลานนี่ไม่ไหวเลยนะ ฉันเพิ่งดูคลิปนางให้สัมภาษณ์มา อาร์ตหนีไป อาร์ตช็อต feel ดับมั่นไปแล้ว บอกเห็นตั้งแต่ 10 ขวบ อาร์ตดับมั่นเรียบร้อย แค่หลานเพื่อน อย่าออกตัวแรง เดี๋ยวแหกโค้งนะ ต้องถามเขาเองนะ โอเค คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน 90% แล้วคือเออเอออไปเองอยู่คนเดียว คิดเองเออเอง ชงเองตบเอง เสร็จสรรพคือเจ๋ง คนละระดับกันเลย และดูสายตามะตูม ฮ่าฮ่าฮ่า เขาปฏิเสธแบบสุภาพบุรุษแล้วนะนั่นน่ะ อาร์ตหนีไป ขอยืมคำพูดของพีมาใช้หน่อยนะ คุณอาร์ตหนีไป เธอดูอายุใกล้เคียงพี่อาร์ตเลยอะ นาฟเจอทัวร์ลงหลังสัมภาษณ์เรื่องอาร์ตแห่โฟกัสสายตาของมะตูม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ